สวัสดีครับผมครับวันนี้ก็จะพาชมรถแห่2คันครับที่หลายคนถามมามากครับ2คันนี้ครับก็ถือว่าเป็นหมอลำชั้นนำของประเทศไทยเหมือนกันนะว่าเป็นคันนี้ครับเด้าฟาดปิ้นคือเด้าไงเด้าปิ้นกับเด้าไง
<laughs> ลูกพี่เดาให้ดู
มันเด้าไงเด้าฟาดปิ้นอ่ะ
ลูกพี่เดาให้ดูนะครับ
โอ้ดูดองบริการคันนี้ก็เป็นของศรีจันทร์ V4 ครับผมครับคันนี้เราขึ้นแพ็คคู่เลยนะครับผมส่วนคันนี้งานก็ 70% แล้วสำหรับงานทางด้านตัวถังตอนนี้ก็ประมาณ 60% เหมือนกันครับสำหรับงานตัวถังครับไป่ะผมจะพาชมว่าคันนี้ถึงไหนแล้วครับผมครับคันนี้เด้าฟ้าปิ้นครับก็เลือกใช้หมวกแต่งเนี่ยเขาเรียกว่าหมวกแต่งกระท่อมหมวกมีหลายแบบหมวกธรรมดาก็มีแต่คันนี้เลือกใช้หมวกแต่งเวลาวิ่งตามถนนมันดูสวยนะกระท่อมในสัญลักษณ์อะไรทุกอย่างแล้วก็เอนุชาก็ชอบตัวเอเป็นเอกซาวอีก
ครับ ครับ
หมวกก็เป็นตัวเออีกโอ้โหเหมือนกันเลยสำหรับคันนี้ถือว่าอีกหนึ่งคันที่เด็ดมากเลยครับ
เหมือนกันเลย ครับ
ส่วนฝั่งนี้ช่างกำลังเริ่มไล่ตีโป่ง ไล่ทำประตูเห็นไหมเนี่ยประตูก็เป็นประตูลมนะกระท่อมใช้ระบบรีโมทในการ control ตัวเนี้ยเนี่ยช่างก็เริ่มเห็นไหมเริ่มทำบันไดเห็นไหมครับเนี่ยแต่ละงานกระท่อมกว่าจะได้มาไม่ใช่ง่ายนะกระท่อมไม่ว่าเป็นบันไดขึ้นทางขึ้นตู้ไฮดรอลิกทำประตูลมโอ้โห
ครับ ต้องวัดหมดทุกอย่าง
หลายอย่างว่าบททุกอย่างโดยช่างที่ชำนาญงานโดยเฮียหมูของเราเฮียหมูเขาไม่หลายเมียหรอกเขาใส่ซื้อกินเอาได้เป็นซุ้มล้อเนี่ยก็เสร็จแล้วก็ทำคันนี้ซุ้มล้อเสร็จแล้วประตูระบายลมเครื่องปั่นเห็นไหมเราให้ความสำคัญมากเรื่องความร้อนบนรถแห่กระท่อมมันต้องมีทั้งเข้าทั้งออกอย่างนี้แล้วก็ทำให้ตรงกับรูของหม้อน้ำเครื่องปั่น
อ๋อ ครับ ครับ
ใช่ไหมล่ะคือประตูเนี้ยสามารถปิดเปิดได้เวลาร้อนจัดเราก็ต้องเปิดช่วยเพราะว่าเครื่องปั่นสมัยเนี้ยถ้ามันร้อนปุ๊บดับเลยกระท่อมสั่งดับเลยสำหรับคันเนี้ย
ตัด ทันที
ว่าเป็นฟังก์ชันตรงนี้โอ้โหเปิดไม่ได้ ดูกระท่อมคันนี้คุ้นๆไหมตูดคุ้นไหมกระท่อมคันเนี้ยก็หลายคันครับหลายคนถามว่าทำไมตูดเหมือนกันทุกอย่าง
ครับ
คือลูกค้าคอมเมนต์มาอย่างนี้คืออยากได้อย่างนี้อยากได้เอกซาวอ่ะใช่ไหมล่ะเราก็ต้องไม่ขัดใจก็จัดไปเหมือนรถเอกซาวเลยว่าทางด้านตีโป่งตัวหนังสืออะไรเห็นไหมก็เหมือนเอกซาวเลย
ครับ อ๋อ
คือลูกค้าเราก็พยายามส่งแบบให้หลายแบบหลายแบบแต่เขาเลือกแบบนี้พอมาสวยแล้วก็สามารถใส่ตัวหนังสือได้เป็นเอกลักษณ์ของเอกซาวด้วยแล้วก็มีตัวหนังสือของใครของมันด้วยสำหรับตัวเนี้ยเห็นไหมล่ะเสร็จหมดแล้วก็ท่อมไม่ว่าเป็นทางด้านเนี่ย
ครับ อันนี้เวทีกี่เมตรนะครับ
เวที ลิ้นชักเนี่ยเวทีตัวนี้ก็ ถือว่า4 เมตรอายุ4 เมตรเนี่ยเวทีลิ้นชักแล้วก็เวทีเปิดข้างเนี่ยอย่างตัวเนี้ยที่มัน top 10ตอนนี้กระท่อมคือมันใช้งานง่าย
ครับ
เวลาเราแห่เราก็สามารถขยับมาตรงนี้ได้ก็สามารถ entertain คนดูได้เห็นไหมประตูนี้ก็เปิดได้มันกระท่อมประตูนี้ก็เปิดได้ไหมเปิดได้เวลาแห่เห็นไหมล่ะเวลาเล่นแล้วก็ ดึงออกมาแล้วแต่ใครจะเล่นยังไงมายังไง
อันนี้สองชั้นไหมครับ
สองชั้นนะครับสองชั้นสไตล์เราคือสองชั้นอย่างเดียวสำหรับเวทีไว้เป็นทางด้านตู้หมุนหน้าเนี่ยตู้หมุนหน้าก็ติดตั้งระบบเสร็จหมดแล้ว
ครับ
ตู้ยื่นเห็นไหมก็ติดตั้งระบบเสร็จหมดแล้วก็เหลือแค่ใส่ตะแกรงเนี่ยสำหรับคันนี้เนี่ยคันนี้ก็เป็นของเออนุชาก็คืบหน้ามากพอสมควรสำหรับงานทีนี้มาฝั่งนี้เห็นไหมฝั่งเนี้ยก็เหมือนกันลูกค้าก็ต้องการแบบนี้เหมือนกันแล้วก็ออกแบบให้หลายแบบพอสมควรเหมือนกันแต่ลูกค้ายังไงก็ไม่เท่
ครับ ครับ
อยากได้ท้ายแต่งเอกซาวแล้วก็จัดให้ครับท้ายแต่งเอกซาวก็คันนี้ก็จะเป็นตัว
ครับ
H ครับตัว H ของศรีจันทร์ V4 เป็นตัว H เนี่ยคันนี้ข้างหน้าเราออกแบบไหมน่ะฉะนั้นก็เปิดได้เพื่อ service กลาง service แหลมเห็นไหม
ครับ
เราพยายามทำจุด service ให้มากที่สุดกระท่อมเพราะว่าเวลารถมีปัญหาอะไรปัญหาเราก็สามารถ service ได้เลยบนรถของเรา
อืม
หรือว่าเป็นทางด้านเนี่ยคันนี้ก็กำลังติดตั้งเวทีลิ้นชักเห็นไหมแต่ละงานมันก็ยากหลายอย่างกระท่อม
ครับ
แต่รถแต่ละคันเนี่ย จะเป็นช่างคนละทีมนะกระท่อมคือถ้าใครทำตูดเนี่ยก็คือทำตูดอย่างเดียวเขาไม่ต้องทำอะไรเลยใช่ไหมล่ะ
ครับ ก็คือของใครของมันใช่ไหมครับ
ใช่อย่างนั้นน่ะทำเวทีลิ้นชักก็ทำเวทีลิ้นชักเลย
ครับ
กับประตูเปิดไฮดรอลิกหน้าที่เขามีแค่นั้นแต่ละคน
อืม
อีกด้านหนึ่งก็คือหน้าที่ขึ้นโครงเนี่ยหน้าที่ขึ้นโครงหลักๆก็จะเป็นพี่นะกระท่อม
ครับ
แต่ก็เป็นพี่เป็นคนพาขึ้น
<laughs> ครับ
เพราะว่าเสาทุกจุดเสาทุกอย่างเราต้องพาเขาขึ้นอย่างนี้แหละนี่กำลังขึ้นโครงรันโครงอีกคันหนึ่งเพื่อว่าให้ทันฝันนั้นออกมา เพราะว่าทุกอย่างเราจะตัดเหมาทุกอย่างขึ้นโครงราคาหนึ่งอะไรก็เหมาทั้งสิ้นอ่ะบทคันอ่ะเหมาหมดไม่ได้มีรายวันเลยเพื่อความไวในการมากขึ้นจะขึ้นโครงเนี่ย30,000เนี่ยขึ้นโครงเนี่ยค่าแรงอย่างเดียว
ครับอืม ครับ อันนี้ทำมากี่คนเนี่ยขึ้นโครง
ทำประมาณ3 คน ใช้เวลา5 วันเงิน 30,000 ถือว่าสุดยอดไหมถือว่าไวมาก
ครับ ครับ
แต่การขึ้นโครงมันก็มีงานเก็บเล็กน้อยก็ท่อมเนี่ยตอนเห็นไหมน่ะเห็นแผ่นราคาข้างบนไหม
ครับ
คือตอนนี้ขึ้นโครงเสร็จยังเก็บไม่ได้ต้องรอก็ทำตู้หมุนเสร็จค่อยไปตามเก็บเนี่ยแหละมันข้อเสียงานทำโครงมันได้เงินไปจริงอยู่ตอนขึ้นโครงแข็งตอนแรกแต่เราต้องมาตามเก็บงานเล็กน้อยแต่ละคันละคันจะประมาณนั้นงานขึ้นโครง
อ๋อ ครับ ครับอ๋อ
นี่แหละก็ประมาณนี้ก็ท่อมสำหรับงานตัวถังแต่ละคันนะครับคันนี้ก็ศรีจันทร์ V4 คันนั้นก็เอนุชาครับฟังก์ชันเดียวกันครับผมครับถามว่าฟังก์ชันอื่นมีไหมมีครับแต่ลูกค้า คืออยากได้อย่างนี้เราขัดใจลูกค้าไม่ได้กระท่อมคือลูกค้าดูแล้วงี้ใช้งานจบแล้วใช้งานได้ครบทุกอย่างลูกค้าก็ต้องการอย่างนี้เพราะว่าอย่างนี้ถือว่าตอบโจทย์ในการจอดเล่นมากเวลาจอดเล่นโอ้สามารถขายงานได้เยอะไม่ว่าเป็นทางด้านระบบไฟระบบแสงอยู่ในทั้งหมดแล้วก็นักดนตรีนักร้องอยู่ข้างล่าง
ครับ
entertain คนดูได้หมดถือว่าตอบโจทย์อีกหนึ่งงานเห็นไหมเวลาไปรถแห่นู่นเอาไม้แหย่ลงมาให้ติปกัน
ครับ เอาติ๊บใส่ไม้แล้วก็ยื่นให้
ใช่แต่นี้เห็นไหมสามารถสัมผัสคนร้องคนเต้นถ่ายรูป
ครับ
โอ้โหใกล้ชิดคนฟังมากขึ้นคนฟังก็ชอบมากขึ้นแต่ประมาณนี้ก็จะประมาณนี้สำหรับรถแห่เอนุชากับศรีจันทร์ V4 ครับเจอกันเร็วๆนี้ครับผมคุณครับผม